สวัสดีครับ ผมพงษ์สิน เสนพงศ์ครับ วันนี้ ได้มาต้อนรับท่าน นายกพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่งท่านได้มาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งผมก็ได้เป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติมาแล้วครับ เมื่อเดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้เจอกับท่าน แล้วก็ท่านได้ความเมตตาเมื่อตะกี้ได้พบเข้าไปพบท่านแหละครับ เพราะฉะนั้นผมต้องบอกกับท่านทั้งหลายว่าเป็นโอกาสดีที่และก็เป็นโอกาสดีและเป็นจังหวะที่ดีที่ผมได้คิดว่าได้มาร่วมงานกับท่าน แล้วก็ส่วนหนึ่ง ผมมองว่า โอกาสนี้ณตอนนี้ ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายกที่ดีที่สุดในประเทศไทย ผมคิดว่าสังคมต้องการคนดีแบบนี้ที่จะมานำพาประเทศ ผมได้มีโอกาส แล้วก็คิดว่า คงได้ทำงานและก็คงได้อยู่กับท่านแหละครับ
ความชัดเจนใน เรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้มีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับก็ผมมั่นใจครับ 100% เพราะว่าระยะหลังนี้คือเดินคือเขตของผมคือเขตเก่าเป็น ชะอวดนะครับจุฬาภรณ์แล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระพรหมแต่ตอนนั้นคือเมื่อปี 62 ณ ตอนนี้เขตของผมคงไม่รวมกันแล้วระหว่างชะอวดกับพระพรหมแต่นี้ผมแยกออกมาเป็นเฉลิมพระเกียรติที่ยังเดินได้อยู่เฉลิมพระเกียรติเชียรใหญ่หัวไทรแล้วก็ปากพนังบางส่วนเพราะว่าที่ เดินแบบนี้เพราะว่านครศรีธรรมราชเรามีผู้แทนมาแล้วเมื่อปี 54 มีผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมา 9 คนเพราะฉะนั้นปี 66 นี้ ทางกกต.แบ่งเขตเป็น 6 คน ผมเพื่อว่า 6 คนเนี้ยกกต.ไม่น่าจะเป็น ทำเขตใหม่ยุ่งยากก็จะใช้เป็นปี 54 เพราะฉะนั้นปี 54 ก็คือเฉลิมพระเกียรติเชียรใหญ่หัวไทรปากพนังบางส่วนครับ
น่าจะมี ตัวแข่งไหมครับว่าจะลงในเขตเดียวกัน
ผมเดินมาระยะหนึ่ง รวมไทยสร้างชาติมีมติแล้วครับว่าเป็นผมนะครับยืนยันและผมก็มาเป็นสมาชิกพรรคแล้วแล้วขึ้นมาพบกับท่านหัวหน้าพรรคเลขาพรรคเรียบร้อยนะครับแล้วก็บอกกับ พี่น้องในเขตพื้นที่ที่เดินมาก็มีคนสอบถามว่าพงศิลป์ ตกลงไปอยู่พรรคไหนอย่างไรผมก็บอกกับว่ารวมไทยสร้างชาติแล้วก็ไม่มีบุคคลที่จะเสนอเข้ามาแล้วก็เพราะว่าผม ได้พบกับเลขาธิการพรรคมาแล้วครับ
ช่วงที่ผ่านมาถือว่า ต้องบอกว่าใช้คำว่าอกหักจากพรรคประชาธิปัตย์เนาะแล้วก็เป็นกระแสข่าวกระทึกกระโคมเลย กับวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
กับวันนี้เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นนะครับ ผมยอมรับว่าเป็นบ้านหลังใหม่ที่สะอาดที่น่าอยู่นะครับแต่ก็ต้องบอกกับพี่น้องว่าในการที่มาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติก่อนจากนี้ผมก็ได้ พบปะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ส่วนหนึ่งก็พี่น้องประชาชนก็บอกว่าพงศินได้มาถูกทางความที่ได้อยู่กับท่านนายกประยุทธ์ เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ผมได้มาอยู่กับท่านเพราะได้คุยกับพี่น้องมาก่อน พี่น้องหลายท่านยังห่วงใยยังรักพลเอกประยุทธ์ แล้วก็ผมมาเป็นสมาชิกพรรคและท่านพลเอกประยุทธ์ก็มาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาอยู่ด้วยกันสองคนที่มีความอบอุ่นครับ
ยืนยันชัดเจนว่าน่าจะเป็นตัวเก่งแน่นอน น่าจะได้ทางพรรคนั้นเลือกลงแน่นอนนะครับในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้เขต ครับผม ใช่ครับเป็น
ฝากอะไรไปถึงพี่น้องชาวนครไหมครับ
ที่3 ขอบคุณครับ ผมถือว่าเป็นครอบครัวทางการเมือง ครอบครัวเสนพงศ์ตั้งแต่คุณเทพไทคุณมาโนชแล้วก็ผม เพราะฉะนั้น ครอบครัวการเมืองก็อยู่กับพี่น้องประชาชนฝากให้กับพี่น้อง ในเขตที่3ก็คือเฉลิมพระเกียรติเชียรใหญ่หัวไทรปากพนังว่าตระกูลเสนพงศ์มีมติให้ผมพงศินเพื่อจะดูแลพี่น้องในเขตเลือกตั้งที่3แล้วก็ อีกหลายโครงการอีกหลายเรื่องของ คุณเทพไทที่ ได้วางไว้และผมก็คิดว่าผมจะได้ไปสานต่อนะครับต้องฝากให้ท่านให้กำลังใจและขอแรงใจจากพี่น้องประชาชนในเขต3ด้วยครับ